สวัสดีครับ ใครๆก็เข้าครัวนะครับเพราะผมปูปูครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตเมนูอาหารจีนที่มีชื่อว่าหูฉลามผัดแห้งครับ จริงๆแล้วหูฉลามผัดแห้งเนี่ยก็ไม่ได้มีกรรมวิธีซับซ้อนยุ่งยากอะไรมากนะครับ แล้วก็เป็นเมนูที่ ถ้าคุณผู้ชมชอบทานอาหารจีนเนี่ยก็ต้องรู้จักเมนูนี้เป็นอย่างดี ขั้นตอนกรรมวิธีเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนครับ ครับผมสำหรับวัตถุดิบของเราในวันนี้นะครับ ผมเริ่มต้นด้วยตัวหูฉลามนะครับ ตัวนี้เป็นหูเม้ง หูฉลามขาวนะครับ วิธีการเนี่ยตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาแบบแช่แข็งแล้วนะครับ ผมจะเอาไอ้เจ้าตัวนี้มานึ่งนะครับ ใส่จานคุณผู้ชมเอาขิงรองบนจานนะครับ แล้วก็เอาเจ้าตัวหูฉลามเนี่ยเรียงลงไป เติมน้ำซุปลงไปนะครับ แล้วก็เติมเหล้าจีน นิ่มจนมันมันนิ่มนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้เอาไปต้มเรามาผัดแห้งฉะนั้นอย่าให้มันนิ่มมากนะครับ ก็ต้องกะดูประมาณว่าเอ่อเคี้ยวได้ แต่ว่าไม่ให้นิ่มมากจนเกินไป เวลาเรามาผัดเนี่ยมันก็ยังจะคงเป็นรูปอยู่อย่างนี้นะครับ ตัวต่อไปเนี่ยคือเห็ดหอมแห้งผมเอามาสไลด์นะครับ เอ่อ ตัวนี้คือไข่ไก่นะครับ แล้วก็เนื้อปู ถั่วงอกตัวนี้เนี่ยผมเด็ดหัวแล้วก็เด็ดหางนะครับ น้ำมันหอย ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว เอ่อตัวนี้เหล้าจีน น้ำมันงา ต้นหอมหั่นท่อน ขิงสับ กระเทียมสับ เอ่อตัวนี้คือน้ำตาลทราย พริกไทยป่น น้ำมันข้าวโพด ตัวนี้น้ำซุปหูฉลามนะครับผม สำหรับอัตราส่วนอย่างละเอียดคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่ website ของเรานะครับที่ FoodTravel ดอท ที วี ครับ ครับผมก่อนอื่นนะครับ เรามาดูตัวหูฉลามกันก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นหูฉลาม แห้งนะครับ วิธีการนะครับ เวลาเราได้หูฉลามแห้งมาเนี่ย ตัวนี้มันลอกหนังออกมาแล้ว สมัยโบราณนะครับ คุณย่าผมเวลาทำหูฉลามเนี่ยก็จะเอาหูฉลามนะครับ มาต้มใส่ปี๊บผสมกับขี้เถ้านะครับ เพื่อที่จะลอกเอาหนัง กับเนื้อของมันออก ก็จะขูดออกนะครับ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นกระดูกอ่อน ซึ่งกินได้นะครับ ตัวนี้นี่เก็บไว้นานมากแล้ว เวลาต้มเนี่ยก็จะต้มนานพอสมควร นะครับ แล้วก็หลายน้ำนะครับ กว่ามันจะนิ่ม เสร็จแล้วเรามาดูในส่วนหูฉลามที่มันเป็นหูฉลามสำเร็จรูปนะครับ เวลาคุณผู้ชมไปซื้อเนี่ย หูฉลามมันก็จะมี เกรดหรือไซส์ของมันนะครับ มีตั้งแต่หูเล็กจนถึงหูใหญ่ นะครับทีนี้วิธีการเนี่ยเวลาเราได้มามันจะอยู่ในถุงพลาสติกนะครับแล้วก็แช่แข็งมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราเอามาละลายทำละลายนะครับแล้วก็เอาเจ้าตัวหูฉลามเนี่ย เอาไปนึ่งวิธีการก็คือเราเอาขิงนะครับผมเรียงลงไปในจาน เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาหูฉลาม เรียงลงไปในจานแบบนี้นะครับใช้น้ำที่ได้มาจากในถุงมันเองเนี่ยเป็นตัวนึ่ง นะครับเทน้ำใส่ลงไปแล้วเราก็เติมเหล้าจีน นะครับผมเทน้ำใส่ลงไปในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เติมเหล้าจีนลงไป เสร็จแล้วเนี่ยเราไปนึ่งไฟแรงทีนี้เนี่ยจะนึ่งกี่นาทีแล้วแต่ขนาดของหูฉลามนะครับแล้วคุณผู้ชมจะต้องเช็คดูด้วยสมมุติว่าคุณผู้ชมเนี่ยอย่างวันนี้เรามาผัดแห้งนะครับหูฉลามจะต้องนึ่งจนจนนิ่มแต่ไม่ถึงกับเละนะครับทีนี้วิธีการมันก็มีหลายวิธีถ้าคุณผู้ชมจะเอาไปต้มนะครับมันจะมีเหมือนเป็นไม้ไผ่สานเรามาขัดหนีบไว้ด้วยกันเนี่ยเราไปต้มได้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทำวิธีนั้นเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าหูฉลามมันอาจจะแตกออกมาไม่เป็นแผ่นได้นะครับแต่วิธีการนึ่งจะ ผมคิดว่าค่อนข้างจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าหูฉลามยังจะคงรูปอยู่แต่เพียงแต่ใช้เวลานานหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เมื่อเราทำแบบนี้เรียบร้อยเราก็ไปนึ่งในในซึ้งด้านหลังเปิดไฟแรงแล้วก็นึ่ง จนมันนิ่มได้เลยนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำหูฉลามผัดแห้งกันครับ ครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่ผมจะเริ่มผัดผมจะเริ่มผสมเครื่องปรุงของผมบางส่วนก่อนนะครับเพราะว่าเนื่องจากผมต้องการ ความรวดเร็วในการทำอาหารนะครับผมเริ่มต้นด้วยการผสมน้ำตาลทรายอันนี้ผมใส่ตามสูตรนะฮะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำมันหอย ผมผสมแค่นี้ก่อน นะครับเป็นตัวปรุงรส เสร็จแล้วเนี่ยผม ตั้งกระทะเลยให้ร้อน เตรียมจานมาวางข้างไว้ได้เลย เริ่มต้นจากการตั้งน้ำมันให้เอ้ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับใส่น้ำมันลงไป ผมจะรอจนน้ำมันร้อนจัดนะครับแล้วผมก็จะใส่ถั่วงอก เริ่มต้นผัดถั่วงอกก่อน ผัดแค่พอสุกนะครับไม่เอานิ่มมากจนเกินไป เสร็จแล้วเนี่ยพักไว้ในจาน เรียงไว้ในจานแบบนี้นะครับถั่วงอกไม่จำเป็นต้องสุกนะฮะเอาแค่ สะดุ้งไฟนิดหน่อยพอ เติมน้ำมันกลับลงไปในกระทะนะครับ เสร็จแล้วใส่ขิง กระเทียม เห็ดหอม เนื้อปูเนี่ยผมจะเลือกใส่ ส่วนที่เป็นเศษลงไปนะครับเล็กน้อยก่อน เพื่อผัดให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ ช่วงนี้เนี่ยต้องใช้ไฟแรงเลยนะฮะ พอเห็ดหอมเริ่มนิ่ม ผมจะใส่ไข่ลงไปนะครับ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งแล้วก็ขยี้ไข่ ผัดจนไข่สุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ช่วงนี้เนี่ยผมปรุงรสลงไปเล็กน้อยก่อน เพื่อให้ไข่จะได้มีรสชาตินะครับ ต่อไปผมจะใส่ตัวหูฉลามลงไปหูฉลามเนี่ยกรองน้ำออกให้ให้ ให้แห้งหน่อยนะครับแล้วก็ใส่ลงไป ถ้ารู้สึกกระทะแห้งเติมน้ำมันนะฮะ ระวังอย่า เออเอาตะหลิวหรือกระบวยไปโดนไอ้เจ้าหูฉลามนี้มากนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแตกได้พอใส่หูฉลามลงไปแล้วใส่เหล้าจีนครับ ปรุงรส แล้วก็ตามด้วยน้ำซุปครับ ผมจะทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับจนน้ำซุปมันงวดนะครับ เอ่อแล้วผมถึงจะใส่ส่วนต่อไปเอ่อส่วนผสมอื่นลงไปนะครับ ตอนนี้นะครับน้ำซุปเริ่มงวดนะครับผมจะใส่เจ้าตัวน้ำมันงาลงไป นะครับตามด้วยพริกไทย สุดท้ายนะครับ ใส่ต้นหอมครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันไม่ต้องผัดจนต้นหอมสุกนะฮะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยครับ ครับหลังจากที่ผัดหูฉลามเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จัดเสิร์ฟเลยครับ ก็เรียงลงไปบนเจ้าตัว ถั่วงอกนะครับที่ที่ผัดไว้แล้ว เห็นไหมครับคุณผู้ชมถ้าเราลวกเรานึ่งนะครับจนมันเละมากเกินไปเวลาเราผัดออกมามันก็จะไม่เป็นก้อนนะครับอันนี้เราก็ต้องคอยดูด้วยคือผมไม่สามารถจะบอกได้ว่าคุณผู้ชมจะใช้เวลาสักขนาดไหนเพราะว่ามันแล้วแต่หูฉลามที่คุณผู้ชมได้มานะครับผมก็โรยหน้าด้วยเนื้อปู นี่นะครับแล้วก็เสียบเจ้าผักชีลงไป แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเจ้าตัวหูฉลามผัดแห้งของผมเสิร์ฟพร้อมจิ๊กโฉครับคุณผู้ชมลองไปทำทานดูนะครับรับรองว่าเมนูนี้อร่อยได้เรื่องแน่นอนครับสำหรับอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่ website ของเรานะครับที่ FoodTravel ดอท ที วี ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ